สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้ครูก็จะมาเฉลยใบงาน เรื่องการบวกและการลบเศษส่วนตอนที่สองนะคะ เปิดไปอีกหน้าหนึ่งเลยนะคะ เรื่องการบวกและการลบเศษส่วน คำชี้แจง จงแสดงวิธีหาคำตอบและตอบในรูปอย่างง่าย มาตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าตัวอย่างของเรานะคะสองเศษหนึ่งส่วนสิบห้าบวกด้วยสามเศษห้าส่วนสิบสอง มันเป็นอะไรคะ เป็นจำนวนคละนะคะ บวกกับจำนวน คละนั่นเองนะคะ อ่ะ เริ่มแรกเลยเราก็แสดงวิธีทำ ลอกโจทย์มา สองเศษหนึ่งส่วนสิบห้าบวกด้วยสามเศษห้าส่วนสิบสอง ขั้นที่หนึ่งนะคะ สองเศษหนึ่งส่วนสิบห้า เราสามารถเขียนใหม่นะคะ เขียนกระจายเป็นสองบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบห้า ต่อมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก สามเศษห้าส่วนสิบสองก็กระจายมาเป็น สามบวกด้วยเศษห้าส่วนสิบสอง อันนี้ก็คือ หลักของจำนวนคละนั่นเอง คือสมบัติของจำนวนคละนั่นเองนะคะ เราสามารถเขียนกระจายได้เลย นี่เขียนในรูปแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานักเรียนเห็นจำนวนนับข้างหน้าไหมคะ สอง กับสาม มันเป็นจำนวนนับเราก็เอาจับมาบวกกันได้เลย นักเรียนก็เอาสองมาบวกกับสามแล้วใส่วงเล็บไว้ อ่า บวกด้วย นักเรียนก็เอาเศษส่วนบวกกับเศษส่วนเลยค่ะ เอาหนึ่งส่วนสิบห้า บวกด้วย เศษห้าส่วนสิบสอง เท่ากับ ดูในวงเล็บนี้ก่อน สองบวกสามเท่ากับ ห้าใช่ไหมคะ อ่า ก็ได้ห้า เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก บวก ข้างในนี้ หลักการบวกเศษส่วนจำได้ไหมคะ ถ้าส่วนไม่เท่ากัน ถ้าส่วนไม่เท่ากัน บวกกันไม่ได้ ต้องทำส่วนให้ได้ก่อน นักเรียนก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน จะทำส่วนเป็นอะไรนั้น ให้ใช้ ตารางการคูณ ตารางการคูณนะคะ ส่วนของเรามีเลข สิบห้า กับสิบสองนะคะ คูณจนกว่าจะเจอเลขที่เหมือนกัน เอาดูนี้ สิบห้า สอง ได้สามสิบ สิบสอง คูณสอง ได้ ยี่สิบสี่ ต่อมา สิบห้า คูณสาม ได้ สี่สิบห้า สิบสอง คูณสาม ได้ สามสิบหก ยังไม่มีเลขที่เหมือนกันเลย ต่อมาก็ สิบห้า คูณสี่ ได้ หกสิบ ต่อมา สิบสอง คูณสี่ ได้ สี่สิบแปด มีเลขที่เหมือนกันแล้วยัง ยังไม่มี ต่อมา สิบห้า คูณห้า ได้ เจ็ดสิบห้า ต่อมา สิบสอง คูณห้า ได้ หกสิบห้า ครูเจอเลขที่เหมือนกันแล้วนะคะ ก็คือ หกสิบ สิบห้า คูณสี่ และ สิบสอง คูณห้า นะคะ เราก็มาได้บรรทัดนี้ เอา สิบห้า คูณด้วย สี่ นะคะ ได้ หกสิบ คูณล่างแล้วก็ต้องคูณบน บวกด้วยข้างหลัง เศษห้าส่วนสิบสอง นะคะ คูณด้วยเศษห้าส่วนห้า ใส่วงเล็บให้เขาไว้ ขั้นต่อมา ห้า ก็นำมาเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรก็นำมาเลย บวกด้วย ข้างหลัง หนึ่งคูณสี่ได้ สี่ ตัวส่วน สิบห้าคูณสี่ได้ หกสิบ บวกด้วย ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า สิบสองคูณห้าก็ได้ หกสิบ ตัวส่วนเป็นไงคะ เท่ากันแล้ว ถ้านักเรียนเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วเนี่ย ก็ให้หนูเอาตัวเศษมาบวกกันได้เลย แต่ยังคงใส่วงเล็บอยู่นะ เท่ากับ ห้า ก็ดึงลงมา บวกด้วยก็ดึงลงมา ข้างหลัง สี่บวกยี่สิบห้า ได้ ยี่สิบเก้า ส่วนเหมือนเดิมคือ หกสิบ ได้เป็นเศษ ยี่สิบเก้า ส่วน หกสิบ นั่นเอง เมื่อกี้จากจำนวนคละเขียนในรูปแบบนี้ได้ ค่าเท่ากัน ถ้าเป็นเขียนแบบนี้จำนวนนับบวกด้วยเศษส่วน ก็จะเขียนเป็นจำนวนคละได้เลย ได้เป็น ห้า เศษ ยี่สิบเก้า ส่วน หกสิบ นะคะ เอาเครื่องหมายบวกออก เสร็จแล้วดูซิว่าอยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วยัง เศษ ยี่สิบเก้า ส่วน หกสิบ เนี่ย มีจำเศษ ยี่สิบเก้า ส่วน หกสิบ มีจำนวนอะไรที่หารลงตัวทั้ง ยี่สิบเก้า และ หกสิบ มีไหม ไม่มีแล้วก็แสดงว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ก็อยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วนะคะ เราก็จะได้จำนวนคละใหม่มา อ่านว่า ห้า เศษ ยี่สิบเก้า ส่วน หกสิบ นะคะ แล้วก็ตอบเลย เห็นไหม ไม่ได้ยากนะคะ อ้าว ทีนี้มาดูข้อที่หนึ่งที่เราทำเลย อ้าว ขั้นแรก ข้อหนึ่งอ่านโจทย์ค่ะ อ่านไปพร้อมๆครูนะ หนึ่งเศษสี่ส่วนห้า บวกด้วยสองเศษสองส่วนสาม วิธีทำขั้นแรกก็คือลอกโจทย์ หนึ่ง เศษสี่ส่วนห้า บวกด้วย สอง เศษสองส่วนสาม เท่ากับ เป็นไงคะ ตัวนี้เขียนแยกได้ไหม ได้ตามสมบัติของจำนวนคละ ก็เขียนแยกเป็น หนึ่ง บวกด้วยเศษสี่ส่วนห้า บวกด้วย ข้างหลังก็เขียนได้ว่า สอง บวกด้วยเศษสองส่วนสาม แล้วก็ใส่วงเล็บ บรรทัดต่อมาเท่ากับ จับคู่ใช่ไหมคะ จำนวนนับให้มาบวกกับจำนวนนับ ใส่วงเล็บให้เขา หนึ่ง บวกด้วยสอง บวกด้วยข้างหลังเศษส่วนบวกกับเศษส่วน เศษสี่ส่วนห้า บวกด้วยเศษสองส่วนสาม ขั้นต่อมา หนึ่งบวกสองได้เท่ากับ สาม ข้างหลังบวกกันเลยได้ไหม ข้างหลังนี่บวกกันเลยได้ไหมเศษส่วน ไม่ได้เพราะอะไร เพราะตัวส่วนเป็นเลขห้ากับเลขสาม ตัวส่วนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะทำส่วนเป็นอะไรดีให้เท่ากัน ใช้ตารางการคูณใช่ไหม หาเลขมาคูณแล้วก็เป็นเลขที่เหมือนกันด้วย หรือใครมองออกแล้วก็ได้ ครูมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนจะนำไปใช้ได้เลย ครูจะท่องสูตรคูณของตัวส่วนที่มาก แล้วครูก็ดูว่าตัวน้อยเนี่ยมีอะไรที่คูณแล้วได้ผลคูณของตัวที่มากหรือไม่ อย่างเช่นข้อนี้เลย ตัวมากนะคะ มีห้ากับสาม ตัวมากก็คือห้า ครูก็เอาห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ สาม คูณอะไรได้สิบมีไหม ไม่มี ห้า สาม สิบห้า ท่องไม่ห้าอีก ห้า สาม สิบห้า สาม คูณอะไรได้สิบห้ามีไหม มีก็คือสามคูณห้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำส่วนให้เป็นสิบห้ากัน เอามา ข้างหน้าส่วนเป็นห้า ทำเป็นสิบห้าคูณอะไรแล้ว คูณสาม คูณล่างและคูณบน ข้างหลังเศษสองส่วนสาม สามทำให้เป็นสิบห้าด้วยก็คูณห้านะคะ คูณล่างและคูณบน บรรทัดต่อมา ก็ได้สามบวกด้วย ข้างหลัง หาผลคูณค่ะ ตัวหน้าก่อน สี่คูณสามเท่ากับสิบสอง ตัวล่าง สิบห้า บวกด้วย ตัวบนก่อน สอง ห้า สิบ ตัวล่าง สิบห้า ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราก็เอาตัวเศษมาบวกกันได้เลย เอา สิบสอง บวกด้วย สิบ สิบสอง บวก สิบ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ ยี่สิบสอง ส่วน สิบห้า เหมือนเดิม อ่า เขียนในรูปจำนวนคละเลยได้ไหมคะ จำนวนนับบวกด้วยเศษส่วน ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะข้างหลังนะคะ เพราะข้างหลังมันเป็น เศษเกิน เศษส่วนที่อยู่หลังจำนวนนับเนี่ย จะเป็นเศษเกินได้ไหมในจำนวนคละ เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้อง ทำเป็น จำนวนคละก่อน หรือทำตัวหน้า ให้ตัวส่วนเท่ากับตัวหลังก็ได้ อ่ะ ครูจะทำตัวส่วนให้เท่ากัน สาม ตัวส่วนเป็นอะไร เป็นหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรได้สิบห้า คูณสิบห้า ก็สามคูณสิบห้า ส่วนหนึ่งคูณสิบห้า ข้างหลังไม่ต้องทำอะไร เท่ากับ ก็จะได้ใหม่เป็น เอาบรรทัดนี้มาเขียน ได้ผลคูณเป็น เศษสี่สิบห้า ส่วนสิบห้า บวกด้วยเศษยี่สิบสองส่วนสิบห้า ซึ่งมีค่าเท่ากับ เศษ หกสิบเจ็ด ส่วนสิบห้า พอได้แบบนี้แล้วก็ทำเป็นจำนวนคละเลย เอาหกสิบเจ็ดหารสิบห้า สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ สิบห้า สาม สี่สิบห้า สิบห้า สี่ หกสิบ เหลือเศษเจ็ดส่วนสิบห้า แล้วก็ได้คำตอบสุดท้ายคือ สี่ เศษเจ็ดส่วน สิบห้า นั่นเอง ง่ายไหมคะ บางคนก็อาจจะทำวิธีอื่นก็ได้นะคะ อ่า ลอกลงไป วิธีนี้ยาวไปไหมคะ อ่า คุณครูให้อีกหนึ่งวิธี วิธีสั้นๆเลย ลบ เดี๋ยวเราจะได้คำตอบเท่าเดิมนะ อ่า อีกหนึ่งวิธีเลย เราก็ทำตัวนี้ให้เป็นจำนวนคละเลย เป็นเศษเกินอยู่ ก็จะได้สามบวกด้วย การทำเป็นจำนวนคละทำยังไงเลยคะ เอาตัวบนหารตัวล่างใช่ไหมคะ ท่องแม่สิบห้า สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ เกิน สิบห้า หนึ่ง สิบห้า แต่เรามาอยู่ยี่สิบสอง เหลือเศษเจ็ดส่วนสิบห้า เหมือนเดิมค่ะ เอาจำนวนนับบวกกับจำนวนนับนะคะ ก็จะได้เป็นสี่ ข้างหน้าเศษส่วนเป็นอะไรคะ เศษส่วนบวกเศษส่วน ตัวที่ติดกับสามเป็นอะไร ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มี ก็ใส่เลย เศษเจ็ดส่วนสิบห้าได้เลย แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน สั้นนิดเดียวนะคะโอเค ไม่ง่าย ไม่ง่าย ไม่ยากนะคะ คุณครูเชื่อนักเรียนทำได้ อ่า ลองมาดูข้อที่สองเลย ข้อที่สอง เศษยี่สิบเจ็ดส่วนเจ็ดบวกด้วยสองเศษหนึ่งส่วนสี่ อ้าว มาข้อนี้ ที่จริงมันมีได้หลายวิธีนะคะ แต่ครูคิดว่าวิธีนี้มันน่าจะเร็วที่สุด เริ่มแรกก็ลอกโจทย์ เศษยี่สิบเจ็ดส่วนเจ็ดบวกด้วยสองเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับ นักเรียนเห็นข้างหน้าไหมคะ เป็นเศษเกินให้นักเรียนทำเป็นจำนวนคละ เอายี่สิบเจ็ดหารด้วยเจ็ดเลย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เกิน ก็เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด แต่เรามีอยู่ยี่สิบเจ็ด เหลือเศษหกนะคะ เศษหกส่วนเจ็ด บวกด้วยข้างหลัง สอง เศษหนึ่งส่วนสี่ เท่ากับเหมือนเดิม เอาจำนวนนับบวกกับจำนวนนับ สามบวกสอง บวกด้วยข้างหลัง เศษส่วนบวกกับเศษส่วนนะคะ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ เศษสาม สามบวกสองเท่ากับห้า บวกด้วยข้างหลัง เศษส่วนตัวส่วนยังไม่เท่ากันเลย ตัวส่วนยังไม่เท่ากัน ทำยังไง ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เหมือนเดิมเทคนิคคุณครู ให้ดูตัวส่วนที่เป็นตัวมาก คือเลขเจ็ดท่องสูตรคูณแม่เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ แล้วเราก็มาดูว่าสี่คูณอะไรได้สิบสี่มีไหม อ่ะไม่มี เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด สี่คูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ดไม่มี เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด มีใช่ไหมคะ ก็คือสี่เจ็ดก็คือ สลับกันคูณ อ่ะ ข้างหน้าก็คูณสี่ คูณล่างและคูณบน บวกด้วยข้างหลังก็คูณเจ็ด เสร็จ เท่ากับห้าบวกด้วย หาผลคูณเข้าไป ตัวหน้าก็คือหกสี่ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบแปด บวกด้วยตัวหลังหนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด ส่วนยี่สิบแปด เท่ากับ ห้าบวกด้วย เอาตัวเศษมาบวกกัน ยี่สิบสี่บวกเจ็ดได้เศษสามสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบแปด อ้าว เห็นอะไรไหม จะเขียนห้า จะเขียนเท่ากับห้าเศษสามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบแปดเลยได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเศษส่วนตัวนี้เป็นเศษเกินนะคะ ถ้าเป็นเศษเกินต้องให้ทำเป็นจำนวนคละก่อน เท่ากับห้าบวกด้วย จำนวนคละก็คือสามสิบเอ็ดหารด้วยยี่สิบแปด ก็จะได้หนึ่ง เหลือเศษสามส่วนยี่สิบแปด ก็จะได้เท่ากับ เอาจำนวนนับมาบวกกันห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกเศษสามส่วน ยี่สิบแปดนั่นเอง เรียบร้อย เราก็จะตอบได้เลย ตอบหก เศษสามส่วนยี่สิบ แปดนั่นเอง โอเค สองข้อเป็นไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม อ่า นักเรียนดูแล้วฟังบ่อยๆ เดี๋ยวนักเรียนก็จะเข้าใจเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ เจอกัน